สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็รีวิวสั้นๆนะครับ เป็น อี พี เท่าไหร่ไม่รู้จำว่าได้นะครับนะ โอเค วันนี้ก็มารีวิวตัวนี้จะเป็นคาตานะ T สิบ นะครับ เป็นงานสวยเลยนะครับ ตัวนี้สวยเป็นของ Nobunaga นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเลย ตัวนี้นะครับ ขนาดความยาวปกติ หนึ่งร้อยสาม เซนติเมตรนะครับ ฝักดาบทำจากไม้แท้นะ เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ นี่นะครับนะ นี่ยังมีพวกตามงตาไม้อยู่เห็นไหมครับ นะ เรียกว่าย้อมสีแบบสีไม้แก่นะครับ สวยงามนะครับ เชือกพันฝักนะครับ จะเป็นสีดำแดง แบบนี้ ดำแดงนะครับ ด้ามจับนะครับทำจากไม้แล้วก็หุ้มด้วยหนังกระเบนแท้สีแดงนะครับ พันด้วยผ้าสีดำสองหมุดไม้ไผ่ อ่าสวยงามด้ามจับขนาดความยาว ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับ ต่อไปนะชุด fitting นะครับ ชุด fitting ตัวนี้เป็นทองเหลืองแท้พรีเมียม เป็นทองเหลืองแท้ลายสวยๆพรีเมียมเลยนะ เห็นไหมใครรู้ว่าตัวนี้ชื่ออะไร บอกผมด้วยนะครับ เป็นทุกส่วนเลยนะครับ ดู สวยงามสวยงาม ตรงนี้สวยเลยนะครับ เห็นไหม สวยนะ นี่นะครับ สวยเลย โอเค ใบดาบนะครับ ใบดาบตัวนี้จะเป็น T สิบ DG นะครับ T สิบ DGSH นะครับ หรือว่าเขามังกรขัดขุ่นนะครับ ตัวนี้ไม่มีร่องเลือดนะครับ เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดความกว้างก็ สามจุดสอง เซนนะครับ ปลายดาบลับคมหักมุมคิสกิแท้แน่นอน อ่างานสวยๆเลยตัวนี้ นี่ไม่มีร่องเลือดนะครับ ตัวนี้สันหนาอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม มิล อ่าต่อไปฮาบากินะครับฮาบากิเป็นสองชั้น เห็นไหมเป็นสองชั้นนะครับ มีตราประทับของ Nobunaga นี่สามารถถอดแยกกันได้ สองชั้นเลยอ่า ตัวนี้นะครับผมลงรูปภาพลงรายละเอียดไว้หน้าเพจแล้วนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทส่งฟรีนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ มีบริการรับคมฟรี คมกริบๆ ใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครที่สนใจใครที่อยากได้ติดต่อสอบถามกันเข้ามาก็แล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ T สิบ DGSH Nobunaga นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ของแถมก็จะมีกล่องเป็นกล่องอย่างดีนะครับ กล่องบุผ้าอย่างดีนะ น้ำมันโซจินะครับ ถุงผ้าแพรแล้วก็ใบเซอร์ของทาง Nobunaga นะครับพลาดไม่ได้เลยสำหรับใบเซอร์นะครับ โอเคครับ วันนี้ Samurai Thailand ก็รีวิวให้ชมเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ สุดท้ายนี้ใครที่ชื่นชอบนะครับ คลิปของ Samurai Thailand แบบนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ Samurai Thailand ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ